YouTube Good My Store สิบห้า วันนี้ไลฟ์ทั้งเช้าทั้งเย็นนะ นะคะไหนไหนไหนเดี๋ยวเห็นหวดนึ่งข้าวนะคะ ไฟมันสว่างหน่อยแล้วปิดไฟป่ะ ปิดไฟจะมืดไปบ่ มืดตึ๊ดตื้อไปนั่นแหละ โอเคแล้วเปิดไฟเปิดไฟตรงนี้ก่อน โอเค นะคะ วันนี้นะคะเล่าสู่กันฟัง ตอนนี้กำลังทำอาหารเย็นด้วยนะผัดกระเพรานะคะ ผัดกระเพรา กับอะไรอ่ะ ผัดกะเพราอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะเจียวไข่เมื่อเช้าเนี่ยระหว่างที่ไลฟ์สดอยู่เนาะนะคะ ก็ แฟนมาบอกว่า บ้านข้างๆเขามี ฝนมันตกแล้วไก่หลุดนะคะก็เลยไปวิ่ง ไปช่วยเขาจับไก่ ก็ได้นะคะพี่เป็นคนจับไก่นะนะคะเป็นคนจับไก่ ก็เลย มีเรื่องสนุกเล่าให้ฟังแค่นั้นแต่หัวข้อประเด็นนี้วันนี้ที่อยากจะเล่านะต้องยอมรับว่า เรื่องมันร้อนนะคะก็เลยต้องรีบคุยนะคะเดี๋ยวจะลืมเมื่อเช้านี้พิมพ์ไลฟ์ในเรื่องที่บินไป หาแฟนที่ต่างประเทศนะนะคะบินไปหาฝรั่งที่ต่างประเทศแล้วผู้ชาย หน้าไม่ตรงปกนะคะหน้าไม่ตรงปกในที่นี้ก็คือนิสัยใจคอนะคะนิสัยใจคอไม่ตรงปก เมื่อเช้านี้มีคุณกาก้ามามาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าเขาเอาตัวรอดยังไง นะคะพิมก็เลย มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเราจะเอา ตัวรอดยังไงค่ะคุณปาแล้ว มันไม่ใช่อ่ะผู้ชายไม่ใช่เลยนะคะคุณกาก้าแกมา มาเล่าสู่กันฟังเมื่อเช้านี้พิมก็เลยถือโอกาสมาเล่าสู่กันฟังต่อนะคะเพื่อเป็นไอเดียให้กับในหลายคนที่พลาดคลิปเมื่อเช้านะคะ คือโดยส่วนตัวของแกนะคุณกาก้านะแกมาผู้ชายซื้อตั๋วให้แกมีวีซ่าอยู่แล้วนะคะ แกมีวีซ่าอยู่แล้วแล้วผู้ชายซื้อตั๋วให้ จากที่คุยกันนะเป็นผู้ชาย เป็นคนแก่อารมณ์ดีน่ารักมุ้งมิ้งนะคะทุกอย่างนะคะ แต่พอมาแล้วมันไม่ใช่ มาแล้วไม่ใช่เป็น คนแก่งี่เง่าเต่าตุนเห็นแก่ตัวเอา ไม่ยอมพาไปเที่ยวบอกว่าแก่แล้วไม่อยากไปเที่ยวไม่อยากไปนู่นไปนี่นะคะ แล้วทีนี้คือมันไม่ใช่ละ แกบอกว่า โชคดีที่แกนั้นเคยอยู่อเมริกามาก่อน คือเขาอยู่อเมริกามาก่อนแล้วทีนี้ก็พอผู้ชาย มีพฤติกรรมแบบนั้น แกบอกว่าหลังจากที่แกลงเครื่องมานะ แกก็ไปซื้อซิมการ์ด ซิมการ์ดของอเมริกามันก็มีสำหรับนักท่องเที่ยวที่เรานั้นสามารถไปซื้อได้ซิมการ์ดของอเมริกา แล้วแกก็ลงทะเบียนเรียกรถ Uber เวลาฉุกเฉินอะไรเนี่ยจะได้เรียกรถ แล้วทีพอมาแล้วผู้ชายมันไม่คือ แกก็คือเรียกรถมารับไปเลยนะคะ เรียกรถไปรับไปเลย ก็เผ่นหนีออกมาหลังจากไปอยู่ได้สามวัน ดังนั้นพิมอยากจะบอกเพื่อนๆว่านี่แหละคือการเอาตัวรอดที่ดีนะคะ เป็นเคสที่น่าน่าประทับใจนะ ที่เขานั้นเอาตัวรอดได้ดีแล้วอีกอย่างนะคะเขาได้ภาษา ทำให้เขานั้น รู้วิธีที่จะลงจากเครื่องมาแล้ว เราจะต้องแบบว่า ไปซื้อซิมไปซื้อนู่นซื้อนี่ไปติดต่อรถจองรถอะไรต่าง Uber ก็คือเป็นกลุ่มบริษัทรถแท็กซี่นะคะ ดังนั้นพิมอยากจะบอกเพื่อนๆไว้นะคะ ว่าบางครั้งนะ เวลาที่ฝรั่งไปหาเราที่ไทย โอเค มัน happy พอเรามาหาฝรั่งที่ต่างประเทศมันอาจจะไม่แบบนั้น หรือว่าเป็นการที่เราบินมาเจอผู้ชายครั้งแรกนะ นะคะ มันก็อาจจะไม่ ไม่ถูกใจเรานะคะ เรามาแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ คุณต้องเผ่นอย่างเดียว แต่การที่เราจะเผ่นได้นะ เราต้องมีเงินตัวเองนะ ต้องมีเงิน ต้องมีเงิน ต้องได้ภาษา ต้องเตรียมพร้อมนะคะ แบบคุณกาก้าเนี่ย แกลงเครื่องปุ๊บ แกไปซื้อซิมเลย แล้วก็ลงทะเบียน Uber App ไว้เลยนะคะ พอผู้ชายไม่คือนิสัยแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่แบบที่คุยกันทางออนไลน์ แกก็เผ่นเลย แกมาอยู่ได้สามวันแกไปเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็น กรณีศึกษาให้กับในหลายคนนะคะว่า เราไม่รู้หรอกว่า ฝรั่งที่เรามาเจอน่ะ จะหน้าจะตรงปกหรือเปล่า หรือนิสัยนะคะ หน้าตรงปกนี่มันรวมถึงนิสัยด้วยนะ ไอ้นิสัยบางอย่างที่เคยบอกอุ๊ยออกทางออนไลน์นี่น่ารัก มุ้งมิ้งจังเลยนะคะ พอมาเจอในชีวิตจริงแล้วมันไม่ใช่อ่ะ คุณก็จะได้เผ่นหนีให้ไวนะคะ ดังนั้นอันนี้ฝากไว้เป็นไอเดียสำหรับในหลายคนนะ ที่จะ บินไปหาแฟนหาผู้ชายที่ต่างประเทศ ผู้ชายคนนี้นะเขาก็ ถามว่าเขาลงทุนไหมเขาก็ลงทุนนะก็ยอมซื้อตั๋วให้นะคะ วางยอมซื้อตั๋วให้บินมาหาเขาพอมาบินมาแล้วมันไม่คือ เราก็เพ่นอย่างเดียวนะเพ่นอย่างเดียว อันนี้ก็มาเป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนนะพิมเชื่อนะคะในหลายคนนั้น พิมเห็นไป เอ่อ เห็นในห้องวีซ่านะพิมเข้าไปห้องวีซ่าเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ย ผู้ชายแฟนเขาจะพาเขาไปประเทศเขานะคะ ขอวีซ่าพาไปประเทศเขานู่นนี่นั่นนะนะคะ หากไปแล้วมันไม่คือนะคุณก็จำเป็นที่ต้องเผ่น นะคะเป็นที่ต้องเผ่นเราจะเผ่นไม่ได้หากเราไม่หากเราไม่มีเงินนะ เงินก็ไม่มีนะคะ อย่างที่พิมพูดเมื่อเช้านะว่าจะไปหาผู้ชาย ผู้ชายบอกว่าจะจ่ายค่าตั๋วให้ทั้งหมดแล้วเงินตัวเองมีเปล่าอ่ะ นะคะ เงินตัวเองมีเปล่าเรากลับมาได้ไหมอ่ะ เงินไม่มีนะคะ ไปหวังแต่ว่าผู้ชายเขาจะจ่ายให้เราหมดอะไรเงี้ย หากมันไปไม่คือทำไงนะคะ ผู้ชายไม่คือ มันไม่ใช่ว่าแต่ เขาเป็นฝ่ายเลือกเราก็เป็นมีสิทธิ์ฝ่ายเลือกเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างเลือกกันนะคะ ต่างคนต่างเลือกกันดังนั้นนะคะ อันนี้เป็นไอเดียมากเลยนะสำหรับในหลายคนนะคะ ในหลายคน โอเค ใครอยู่แวะมาทักทายนะคะ จ้าพี่ปายนะคะ จ้าพี่กุ้งนะคะ จ้าคุณนุ่นนะคะ จ้าคุณเอ็นเจนะคะ พี่ก๊อฟเป็นไงมั่งนะคะ นะคะ อ๋อ เจ๊ปอแกหายไปเลยนะพี่ก๊อฟ เจ๊ปอแกไปไหนอะ ย้ายไปอยู่ฟินแลนด์แล้วบอกเงียบมิดอิ่มซิมเลยไม่ปากไม่ติง นะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นกรณีศึกษาเลยนะคะ ที่มันไปแล้วมันหน้าไม่ตรงปกนะ นิสัย นิสัยไม่เหมือน นั่น <laughs> นั่นสิพี่ปอหนีไปเลย หายไปเลยนะคะ หายไปเลย คุณพิมจะบอกนะคะว่ามันน้อยนะ ที่คนเรานะ มันจะนิสัยเหมือนที่เราเจอทางออนไลน์นะ มันน้อย ไม่ว่าจะเขาไม่ว่าแต่เรา คุยนี่หมายถึงยังไง ก่อนแต่งงานเกือบสองปีนะ ก่อนแต่งงานนะเกือบสองปีนะคะ ปีกว่าๆเนี่ยน่ะ แต่เจอกันในชีวิตจริงออกเดทในชีวิตจริงนะหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีครึ่ง นะคะ พิมค่อนข้างที่จะดูนานสักหน่อยนะคะ พิมไม่รีบนะ เพราะเหมือนเมื่อเช้าวันไหนนะที่มีคนมาคอมเมนต์น่าสนใจมาก เขาบอกว่าดูให้ดีๆ เอามาแบงแน่ อ่า พี่ก๊อฟเอามาแบงแน่นะคะ ดูให้ดีๆนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าผู้ชายนะ คือหากเรารู้จักเขาน้อยเกินไป มันก็ มันก็เสี่ยงกับเรานะ มันก็เสี่ยงกับชีวิตของเรา เราไม่รู้หรอกว่านิสัยใจคอเวลา คิดดูนะ มีพี่คนหนึ่งนะ แกคุยกับแฟนแกตั้งสองปีนะคะ ผู้ชายก็บินไปไทย รอบหนึ่งแล้วก็รอบสองก็ไปรับแกบินมา แกยังไม่รู้เลยว่าแฟนแกมีปัญหาทางสุขภาพจิตเป็นนะคล้ายๆกับไบโพล่าโรคผีเข้าผีออกนะคะ แกไม่รู้นะ แกมารู้ตอนมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ดังนั้นพิมจะบอกนะคะว่าบางครั้งนะ เราต้องสังเกตให้ดีๆนะ ว่าคนของเรานี่มันปกติหรือเปล่า นะคะ เพราะขนาดคบมาตั้งสองปีนะ ยังไม่รู้เลยว่าผู้ชายนะ เป็นไบโพล่า โรคผีเข้าผีออกอะ คือคบมาตั้งนานนะ ยังไม่รู้เลยนะคะ ดังนั้นที่แบบว่าเรารู้จักเขาน้อยเกินไปแล้วเราไปใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ย มันยากอยู่นะนะคะ อ๋อเห็นมีคนหนึ่งเขามาแชร์ในกลุ่มแล้วน่าสนใจมาก เขาแบบว่าให้หา ให้หาแฟนฝรั่งให้แล้วทีนี้ก็คือไม่ได้ศึกให้เขาคือคนคนปัจจุบันนะพิมจะพูดนะว่าคนปัจจุบันนี้นะ บางคนนะ เขาแนะนำแฟนฝรั่งให้แต่เขาก็ไปศึกษาดูใจอยู่นิสัยกันก่อนก่อนที่จะแต่งงาน แล้วก็มันมีอีกคนประเภทหนึ่งที่แบบว่าไม่ศึกษาดูใจเขาแนะนำมาก็คือ เราก็รีบแต่งนะคะ เราก็รีบแต่งรีบอันนี้นะคะ แล้วสุดท้ายแล้วผู้ชายมันไม่คือมันไม่ work อ่ะ แล้วผู้ชายบางคนมันก็ไม่โสด ผู้ชายบางคนมันก็ไม่โสดก็เหมือนกับว่าเราพลาดไปเป็นเมียน้อยมันโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นพิมจะบอกนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอด้วยตัวเองหรือว่าใครแนะนำให้ก็ตาม เราก็ต้องใช้เวลาศึกษาดูใจนะว่า นิสัยเรากับเขามันเข้ากันได้ไหมนะคะ เพราะการมาใช้ชีวิตคู่กันจริงๆเนี่ยมัน มันมี หลายอย่างที่เป็นเรื่องหยิบย่อยนะคะ คิดดูง่ายๆว่าขนาดคนไทยด้วยกันกินปลาร้าส้มตำด้วยกันนะ พูดไปพูดมายังจกตากันเลยนะคะนับภาษาอะไรกับฝรั่งนะคนละ วัฒนธรรมคนละนิสัยกันเลย จะไม่จกตาก่อนกันก็ไม่ให้มันรู้ไปนะนะคะ ดังนั้นนะเราก็ต้องศึกษาดูให้ดีบางคนก็บอกว่ารีบแก่แล้วอะไรต่างๆแต่ว่าบางอย่างมันก็เสี่ยงกับชีวิตเรานะ เราไม่รู้หรอกว่า มาใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆแล้วมันจะ มันจะสุขหรือว่ามันจะทุกข์มากกว่ากัน จ้าพี่ก๊อฟนะคะ ดังนั้นก็ต้องดูให้ดีๆ ดูให้ดีๆนะคะ ว่าผู้ชายนะเป็นตาคือหรือเปล่านะคะ เราก็มีสิทธิ์เลือกเขาก็มีสิทธิ์เลือกนะคะ ก็ต้องดู นิสัยเข้ากันได้ไหมอะไรหลายๆอย่าง เพราะบางอย่างนะ คนเราเวลามันมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงๆ มันถึงจะออกลายให้คุณเห็นนะ ตอนที่เดทกันนะยังไม่ออกลายนะ ออกลายมาเลยเนี่ยค่ะ มันไม่ออกนะ บางคนอ่ะ มันใช้เวลา ใช้เวลาพอสมควรนะคะ จ้า พี่ออนมานะคะ ดังนั้นต้องดูกันให้ดีๆนะคะ ดูให้ดีๆ นี่ผัดกะเพรานะคะ วันนี้ผัดกะเพรา รู้อร่อยเปล่า เป็นคนทำอาหารไม่ค่อยชิมนะ เพราะอะไรเพราะชิมแล้วมันจะไม่แซ่บต้อง <laughs> นะ นะคะ เราเอาตัวรอดให้ได้นะ เวลาเราจะไปไหนมาไหนอะ เดทแรกขอมาหา เดทที่สองเราไปบ้านเขาอะไรต่างๆแล้ว มันคือหรือเปล่าบ้านเขาอ่ะ วันนี้ทำผัดกะเพรานะคะ เป็นเมนูโปรดของอ่าของคนที่บ้านนะคะ เมื่อเช้าไปวิ่งไล่จับไก่ ไปอ่าเขาเรียกไปตะครุบเลย ไปตะครุบเอาเลยนะคะ คืออ่า แกบ้านข้างๆแกแกใจดีแกแกเคยเอาไข่มาให้ แผงหนึ่งแล้วทีนี้ก็คือไก่แกหลุด เมื่อเช้าแฟนมาบอกว่าไก่หลุด แค่นั้นล่ะ ไลฟ์สดเมื่อเช้าไปไล่จับให้ให้เขาเลยนะคะ ไปตะครุบเลย ตะครุบไก่เลย ให้ได้ไก่มา อร่อยหน้าตาดีเลยนะคะ นั่นแหละสิ่งที่จะเล่าสู่กันฟังนะ ใครอยู่แวะมาทักทายได้นะคะ มีคำถามขึ้นมานะคะ ที่บอกนะคะ โดยส่วนตัวนะคะถ้าคุณแหม่มนะคะ บางทีพิมพ์ตอบไม่ค่อยถูกใจคุณนะ <laughs> แต่ บางที บางทีก็จะเป็นแนวขวานผ่าซากนะคะ จะเป็นคนพูดตรงๆ <laughs> เป็นคนพูดตรงๆ เมื่อเช้าเนี่ยมีคนถามมาน่าสนใจมาก จ้าสบายดีค่ะ เขาบอกว่าผู้ชายคุยได้สองวันผู้ชายชวนไปที่ห้องแล้วทำไงดี โอ้ยหนอ <laughs> พิมพ์นี่บอกโอ้ยหนอ ทำไงอ่ะ อยากไปไหมล่ะ หากอยากไปก็ไป โตโตแล้ว ไปแล้วก็ต้องรู้จักที่จะป้องกันตัวเองนะ ไม่ให้ตัวเองพลาดท้องไส้มาหรือติดโรคมานะคะ ต้องดูให้ดีๆนะ นะคะ ไปแล้วไม่ใช่ไปปล่อยให้ตัวเองท้องหวังไปจับฝรั่งนะ ฝรั่งทุกวันเนี้ย ฝรั่งทุกวันนี้มันไม่ได้ให้เราจับมันง่ายๆนะ นะคะ มันฉลาดตัวเป็นโกดนะบางคนนะ ยิ่งบางคนนะ มีเมียด้วยเมียเข้ามาแหกอกคุณนะ อย่างที่บอกนะว่ากฎหมายไทยนะ ให้เมียหลวงฟ้องเมียน้อยได้นะ บางคนก็บอกเฮ้ยเขา เขาเราไม่มีเงินให้เขาหรอก ฟ้องไปโลดนะคะ เขาฟ้องให้คุณทุกข์ใจเหมือนกันนะคะ เขาไม่ได้ฟ้องเอาเงินหรอกเขาฟ้องเอาความสะใจ นะ ดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะว่า เราก็ดูให้ดีๆแล้วกันว่าเขามีเมียมีลูกหรือเปล่า คือมันสังเกตได้ไม่ยากนะ พวกไหนที่โทรหาเราแล้ว หายหายอะไรต่างๆนะ นะคะ หายหายไป แล้วก็เมื่อเช้าก็มีคนมาบอกว่านี่คุยไปเป็นปีหนึ่งนะ คุยกันมาปีหนึ่งอยู่ดีๆผู้ชายก็บล็อก บล็อกแบบ เขาไปไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไร บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องทำผิดอะไรหรอกค่ะ คือเขาไม่ได้ชอบเราจริงจัง ดังนั้นพิมจะบอกว่า อย่า อย่าโฟกัสแค่คนเดียวมากเกินไป เพราะแบบเนี้ย เสียเวลามาตั้งปีอยู่ดีๆผู้ชายก็บล็อกหายหัวเลย นะคะ
Can we come here?
เดี๋ยว ว่ามีจะฟลายเอก เรานี่เสียศูนย์เลยนะนะคะ เสียศูนย์เลย อยู่ดีๆผู้ชายก็เทเรานะคะ แล้วก็มีมีมาถามอีกว่า แล้วหากกรณีที่ผู้ชายนั้น เขาบล็อกเราไปหายไปแล้วเขากลับมาอีก เขาหายไป กลับมาเราจะไปคุยกับเขาไหม ก็แล้วแต่คุณน่ะ หากคุณยังคิดว่า คือพิมพ์พูดตรงนะ หาครั้งหนึ่งผู้ชายจะทำแบบนี้มันก็จะมีครั้งต่อๆไปอ่ะ
It's really dark in here.
Yeah.
You want me to turn on the light?
Sure.
There you go. They can actually see you now.
Ah!
You can see.
No.
Uh, well, time for lunch. Time for dinner.
โอ
Oh, let's take off your shoes.
้
Let's take off your shoes.
นะคะ
Wee, wee, baby, bye. Bye.
หากคุณออนอุมาแบบค่ะ ถ้าชัวร์กับ relationship นะพิมบอกนะคะว่า ทำวีซ่าคู่หมั้นไปเลยนะคะ เพราะยังไงหาเขายังไงเขาก็แต่งงานกับเราอยู่แล้ว เราก็ทำวีซ่าคู่หมั้นไปเลย เราไม่ต้องรอวีซ่าแต่งงาน เพราะแน่หลายคนที่เขาชัวร์ใน relationship นะเขาก็ทำวีซ่าคู่หมั้นกันเข้ามานะคะ มาถึงเราก็จดทะเบียน ดำเนินการไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอ เพราะหากคุณรอผู้ชายมาจดทะเบียนไหนจะเข้าไปเข้าคิวอีก คือมันแล้วแต่จังหวะด้วยนะ ในการทำวีซ่าเนี่ย บางทีช่วงไปช่วงจังหวะเคส เยอะเคสน้อยอะไรพวกนี้นะ
Oh, wait. Oh, yes. What am I here?
หากชัวชัวร์นะ
Yeah, the socks.
เคยเจอกันแล้วก็ยื่นวีซ่าคู่หมั้นไปเลยนะคะ
Yeah, we need to heat up the curry though too. We don't have to. We can actually have cook now.
ไม่แน่ใจนะพิมพ์มา ปากีก็เป็นพวกแขกนะนะคะ โอ้โอ้มามามา
Can you show, please?
โอเค ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะ หนูน้อยงองแงแล้วก็มาเจอกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ มา